ต่อกับ EP ที่ สาม ครับสำหรับเหรียญปลดหนี้หลวงปู่หนูอินทร์นะครับรายการที่ เจ็ด เนื้ออัลปาก้าซาตินครับ สร้างทั้งหมด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับรายการที่เจ็ดเนี่ยจะมีให้ลุ้นด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าอัลปาก้าซาตินลงยาจีวรนั้นจะมีพวกหน้ากากทองคำไหมนะครับมีจานไหมมีบล็อกลายเซ็นอู้มีหลายลุ้นนะครับ นี่นะฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์แต่มีรายการลุ้นเยอะมากนะครับ มาครับ โบเช อัลปาก้าซาตินครับ มา ลงยาจีวรครับ อือหือ เดี๋ยวนะฮะองค์นี้สวยจริง อือหือ พระสวยมาก สวยมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอาออกก่อนซีล แตกแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองเจ็ดหกครับ หืม สวยงามครับ ลงยาจีวรรายการนี้ครับอัลปาก้าซาตินนะครับ โอเคครับไปต่ออีกหนึ่งรายการครับ ต่อด้วยรายการที่แปดครับ รายการนี้คือเนื้อทองแดงมหาชนวนมวลสารนะครับซึ่ง น่าจะเป็นรายการยอดนิยมเลยนะครับเพราะว่า ราคาไม่แรงนะครับแล้วก็เข้าถึงได้ทุกคนนะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ มาชมกันครับ มีลุ้นหลายรายการนะครับในนี้ โอ้โหชนวนดีอยู่แล้วนะครับพีมวลสาร มวลสารแท้ๆเลยนะครับเยอะมาก เรียกได้ว่าใครอยากได้ รายการเนื้อร่างที่แบบจบก็คือรายการนี้ครับ ทองแดงชนวนมวลสารครับ สวยจริงๆนะครับ นี่นะคลาสสิกนะครับอัลปาก้าซาตินแล้วก็ทองแดงชนวนมวลสารต่อด้วยครับ รายการนี้เลย สิบเอ็ดนะครับ ล็อกเก็ตโบราณฉากแดงครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สิบเอ็ด องค์ครับ มานะครับ จบครบที่ อี พี นี้นี้เลยครับบทนี้ครับ สวยจัดนะครับ อือเลขสวยด้วยนะครับเก้าแปดเก้าครับ เก้าแปดเก้า โอ้โหล็อกเก็ตโบราณนะครับ ฉากสีแดงครับ เลขโค้ดเก้าแปดเก้าโอ้โหนี่สวยสวยสวยจริง แม่ จัดใส่ตลับนี้เด็ดแน่นอนปลดหนี้รายการนี้โอเคครับเพื่อนๆนะครับเจอกันไลฟ์สดคืนนี้นะครับอยากแบ่งปันรายการไหนอ่าอยากได้รายการไหนเดี๋ยวมีแบ่งปันนะครับเจอกันครับ